ถ้าเราพูดถึง 2 ปีอาจจะน้อยไปนะคะสำหรับการเตรียมว่าจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนงั้นเราลืมเรื่อง 2 ปีไปเลยดีกว่าเรามามุ่งที่การเตรียมจริงๆว่ามันมีอะไรที่จำเป็นสำหรับ เยาวชนไทยดีกว่าเพราะว่าถ้าลูกเราหรือว่าหลานเราเนี่ยสักประมาณ8ขวบ9ขวบกำลังจะเรียนป.1 ป.2 เนี่ยเขาน่าจะมีกรณีศึกษาอีกเยอะหลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแต่ว่าน้องๆที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือว่าคุณผู้ชมที่มีบุตรหลานกำลังจะต้องเลือกทางเดินและหรือว่ากำลังจะต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วอะค่ะ มีอะไรที่จำเป็นที่จะต้อง ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำเดี๋ยวนี้เลยคะอาจารย์
สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมอย่างที่คุณสุพจน์กล่าวสักครู่คือทำไงจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกหลานเราได้ อันที่หนึ่งเห็นชัดเลยนะครับรวมถึงลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับภาษา อาเซียนบอกเลยว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาอาเซียน ส่วนภาษาของแต่ละประเทศ ก็ต้องเตรียมการเป็นเรื่องเป็นภาษาแม่ก็ต้องเตรียมให้ดีเหมือนกัน ส่วนอาชีพใดที่จะมองอนาคตข้างหน้าพอดูสิครับว่าการจะทำอาชีพอะไรก็ตามถ้าไม่สามารถสื่อสารต่อรองเจรจากันได้มันก็ยากครับ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอุปสรรคจนทำอะไรไม่ได้การมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติสามารถพูดคุย นะครับ ผมคิดว่านักศึกษาที่มีความพร้อม ทางด้านสติปัญญาถูกกรองตั้งแต่ประถมมัธยมถึงแม้ว่าโรงเรียนประถมฝึกซ้อมเราไม่เต็มที่มัธยมบางแห่งยังไม่เต็มที่ผมคิดว่าไม่ใช่อุปสรรคสำคัญถ้าเราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคเราจะมองทุกอย่างเป็นปัญหา แต่ถ้ามองเป็นสิ่งท้าทายมันก็สามารถให้เราได้ทำได้ทุกเรื่องนะครับ
ถ้าสมมติว่าเราฟังดูเนี่ยนอกจากฟังในรายการแล้วเนี่ย คราวที่แล้วที่เรามีการสัญจรไปที่ราชภัฏพิบูลสงครามที่พิษณุโลกเนี่ยเราเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ถามคำถามด้วย
ครับ
เด็กๆถามคำถามหนึ่งซึ่งเหมือนกันเกือบทุกที่ที่เราไปก็คือว่า พม่าจะมาแย่งงานเราไหม <laughs> อันนี้ต้องเป็นคุณสุพจน์ตอบแล้วค่ะว่าพม่าจะมาแย่งงานเราไหม
ในความรู้สึกผมนะฮะ พม่าอาจจะไม่มาแย่งงานเรา ในฐานะผู้ประกอบการนะผู้ประกอบการกังวลใจว่าเมื่อไหร่ที่พม่า สร้างเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยคนเราที่เคยมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยจะ move กลับไปย้ายกลับไปอยู่พม่านะฮะ ถึงเวลานั้นเราจะขาดแคลนแรงงานอย่างต่ำๆ อาจจะถึง 500,000 คนเพราะว่าถ้าสังเกตดูนะฮะเมื่อหลายเดือนก่อนองซานซูจีมากล่าว ปราศัยที่มหาชัยนะฮะมีแรงงานพม่าหลายหมื่นคนมายืนฟัง เขาบอกว่าเขาฝาก แรงงานพวกนี้ไว้กับ รัฐบาลไทยให้ช่วยดูแลไปก่อน วันหนึ่งเขาจะมาพากลับไป
อืม
ถึงตรงนั้นไม่ใช่พม่ามาแย่งแรงงานนะครับตอนนี้ผมว่าอย่าไปกังวลเรื่องพม่ามาแย่งแรงงานปัญหามันอยู่ที่
ต้องกังวลว่า
กังวลว่าเราจะไม่มีแรงงานมาก
เราจะไม่มีแรงงานเพราะว่า
ผมมองอย่างนี้นะคุณนิรุบลฮะคือไปถึงว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสมมติว่าในประเทศไทยเรามีอาชีพข้าราชการครูประมาณสัก60,000ถึงแสนคนอย่างเงี้ยฮะในขณะเดียวกันแล้วถ้าเกิดเป็นครูที่เวียดนาม
อืม
ที่บรูไนที่ กัมพูชา หรือแม้แต่ที่พม่ามันก็จะเป็นอีก100,000แสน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 มันก็เหมือนกับมันก็ขยายไปเรื่อยๆเท่าทวีคูณใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมว่าต่อไปเนี่ยมันเลื่อนไหลกันได้หมดปุ๊บเนี่ยเดินทางกันได้ง่ายเนี่ย
เท่าทวีคูณค่ะ
ไม่มีอาชีพไหนที่อับจนหรือว่าไม่ต้องเลือกเลยฮะอยากทำอะไรทำเลย
อืม อืมเพราะฉะนั้นหมายความว่า ต้องปรับทัศนคติ
ครับ
ทั้งเด็กด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่บางคนด้วยที่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะโดนแรงงานมาแย่งงานของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองย้อนกลับมาว่าเราพร้อม
ครับ
ไหมสำหรับการก้าวเข้าสู่อาเซียนเราเตรียมตัวเรื่องภาษาหรือยัง อยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องของภาษาเป็นวิธีการแบบเคล็ดลับก็ได้ค่ะเพราะว่าเราเหลืออีกแค่2ปีแล้วนี่คะมันต้องทำวันนี้แล้วเนี่ยเด็กๆของอาจารย์เนี่ยเท่าที่ลูกหลานที่เราคลุกคลีมาเป็น10 ปีเนี่ย เขาจะตื่นตัวได้ยังไงภายใน3นาที5นาทีเหมือนบะหมี่ไวๆค่ะ
ภาษาเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆตอนที่เราเกิดมาครั้งแรกนะเกิดจากท้องแม่ไม่ได้อะไรภาษาไม่ได้อะไรมาเลย ได้ภาษาร้องไห้มาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้เลย แล้วมาเรียนรู้จากแม่ใช่ไหมครับเรียนรู้จากแม่เขียนก็ไม่ได้ฟังก่อนฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสามารถ ถ่ายโอนจากแม่ไปอยู่โรงเรียนแล้วสามารถเรียนเขียน สื่อสารได้ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน และวันนี้สถานการณ์นี้มันเปลี่ยนไปเราอายุ18อายุ19อายุ20เราต้องเรียนรู้ภาษาที่มากขึ้นกว่าเดิมเพียงแต่ว่าลูกศิษย์ทั้งหลายครับ การพูดมันสำคัญกว่าการเขียนพอพูดมันต้องมาก่อนเขียนมันมาได้หูฟังออกรู้เรื่องเขียนมาทีหลังนะครับผมคิดว่า ตั้งใจฝึกฝนอย่าติด อยู่กับพื้นที่แต่เพียงลำพังเราก็จะมองแคบ